ที่หอประชุมปางสีดา ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้ว นายกิติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นำหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครฝนหลวง และอาสาสมัครฝนหลวง เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง โดยจัดให้มีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ แสดงถึงพระราชกรณียกิจด้านฝนหลวง จังหวัดสระแก้ว จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องในโอกาสวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 โดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ และเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จากสถานการณ์ปัจจุบัน ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติและโรคระบาดอย่างต่อเนื่อง ผู้คนมีความขัดแย้งทางความคิด เกิดความแตกแยกในสังคม โดยประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนา จึงเห็นควรให้มีการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปได้ด้วยดี นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นายณัฐพงศ์สุขวิสิทธิ์ นายอำเภอเมืองสระแก้ว นางสุภาวี บำรุงศักดิ์ วัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว เดินทางไปยังบ้านของนางกนกอ่อนโคตรวงศ์อายุ 36 ปี และน้องอธิพัฒน์โคตรวงศ์อายุ 8 ขวบ สองแม่ลูก เพื่อมอบใบกิตติบัตรทำความดีที่เก็บเงินคืนเจ้าของ โดยคุณกนกออนโคตรวงศ์พร้อมลูกชาย เก็บเงินได้จำนวน 56,500 บาท พร้อมลอตเตอรี่ 82 ใบ แล้วนำไปส่งให้ตำรวจนำส่งคืนเจ้าของ ซึ่งทางจังหวัดสระแก้ว ได้มอบเกียรติบัตรเชิดชูคนดีศรีสระแก้ว ให้กับคุณกนกออนและลูกชาย ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจดี จึงอยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมต่อไป จังหวัดสระแก้วได้นำโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และโครงการสระแก้วผูกใจประสานให้บริการประชาชน ที่วัดทับพระ หมู่ที่ 14 ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายกิติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางวริษฐาจันทรา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการทุกภาคส่วน ออกให้บริการประชาชน พร้อมทั้งมอบถุงทานน้ำใจ เหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว มอบทุนการศึกษาของกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ จังหวัดสระแก้วเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 โดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดโครงการดังกล่าวสำหรับโครงการนี้เป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการบริโภคภายในครัวเรือนโดยการจ้างงานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อกระจายรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่และกระตุ้นเศรษฐกิจรากฐานของประเทศเนื่องจากก่อให้เกิดอาชีพในท้องถิ่นเพิ่มเติมและเพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมเพื่อลดปัญหาทางด้านสาธารณสุขสังคมและเศรษฐกิจณ ลานสยามินเทศบาลเมืองอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภาประธานกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาและคณะลงพื้นที่ชายแดนอำเภออรัญญประเทศมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและชุดยารักษาโรคให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,000 รายโดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนผู้ประสบอุทกภัยให้การต้อนรับ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานประชุมคณะกรรมการอำนวยการบูรณาการโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์จังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยคณะกรรมการโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์จังหวัดสระแก้วโดยการประชุมในครั้งนี้เป็นการสรุปผลการดำเนินงานโครงการที่ผ่านมาในปีพ.ศ. 2563 และประชุมเพื่อหาแนวทางในการดำเนินงานประจำปีพ.ศ. 2564 โดยในปีพ.ศ. 2564 นี้จะมีแนวทางในการดำเนินการในเรื่องของการซ่อมแซมคูกั้นช้างพร้อมรั้วความยาว 12 กิโลเมตรรวมถึงการปลูกกล้าไม้หญ้าแฝกและสร้างฝายเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับช้างป่าอีกทั้งยังหามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน